สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
แก่
unbox กล่องครับโน้ตบุ๊ก ZenBook รุ่นไหนครับเนี่ย กล่องครับ ZenBook โอ้
เอเซอร์
ของ ASUS นะครับ
เซนบุ๊ก
ZenBook นี่ นี่โมเดลเขาใช่ไหม ยู เอ็ม สามสี่ศูนย์สอง วาย
อืม
นะครับ อันนี้แถมอันนี้อะไรด้วย
แผ่น แผ่นรองเมาส์
จะลองเมาส์อ๋อเป็นยัง
ลายเส้น
Ryzen อ๋อ นี่คือซองที่เขาแถมให้ใช่ไหม
ช่อง
ซอง โอ้ ตัวนี้ครับ นี่บางมาก อะแดปเตอร์ไหนครับ อะแดปเตอร์มีเหรอ โอ้ โอเคครับ นี่อะแดปเตอร์ เป็น ยู เอส บี Type C เนาะ บางเจอดูนี่ลำโพงลำโพง นะครับ นี่
ไม่คุณจีตรวจหลายอย่างไง
นี่
คุณจีตรวจมาก่อนหลายอย่าง
โอ้
ก็ถึงบอกว่าคุณจีตรวจ
เปิดอย่างนี้ได้เลยนะ
อ่ะ
คือถ้าลงไปเนี่ยมันมันจะพอเหยอะไง เปิดปุ๊บเนี่ย
ก็โควิดอย่างเดียวไม่ถึง
อันนี้ไม่ขยับเลยอ่ะ
ใช่ก็คุณจีถูกจีบอกตรวจหลายอย่างตรวจไข้เลือดออก
โอ้ คือตรงเนี้ยปกติโน้ตบุ๊กไม่ดีตรงเนี้ยมันจะมันมันจะเพเยอะขึ้นตรงนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ยเพเยอะขึ้นอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยเปิดหน้าจอปุ๊บอยู่กับที่เลย
อ๋อ อืม มันดูดไง
เออ นี่คีย์บอร์ดไม่ full size นะครับ เป็นสิบสี่นิ้ว นี่ครับ
อันนี้อะไรวะ คืออะไรวะ โอ้
เป็นของ
นึกว่าแผ่นรองเมาส์
Razer นะ ไม่ไม่ใช่ของ Ryzen ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ
เพราะว่า บุคคลก็ไม่ให้ค่าตรวจโควิด โดนหักออกหมด ถ้าตรวจโควิดเขาเขาไม่ได้ออกให้
โอเคคุณนพผมเปิดดูนะครับ
เราใช้
จอ สิบสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี นะครับ
ก็จะโดนหัก การจะโดนหัก
อันนี้แถมให้เหรอ
อืม
อ๋อ มีแถมการ์ดยูเอส
มาตัวนี้
บี มากับตัวเครื่องนะครับ
ไหนตัวนี้
เป็นแลน ยู เอส บี นะ เป็น Type C ด้วยนะครับ
นั่นแหละค่านั้นแหละ
เจ็บฝั่งนี้
ฝั่งนี้
อืม
เป็น Type C อันไหนก็ได้มั้ง โอเคไปเก็บให้ไปเก็บ
แต่ว่ามันต้องเมื่อยตัวแล้วก็หนาว
ใช่
แล้วทำไมเขาถึงตรวจไข้หวัดใหญ่อ่ะมันต้องมีอาการไข้หวัดใหญ่ดิไม่งั้นเขาไม่ตรวจหรอกคุณพี่
นะ
อืม
เออเป็นไปไม่ได้
อันนี้เมาส์แถมอยู่ไหมเนี่ย
ใช่ มา
ลองแกะดูนะครับ
แกะเลย
เออไข้สูงด้วยไข้สูงด้วยแล้วก็มีการ
แกะดู
การที่เป็นแบบ
อืม
ส่ออ่ะ
โอ้มาแล้ว โอ้จอคมมาก
เท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่
มีเสียงนะครับมีเสียง
ไข้ไม่ได้สูงก็เป็นได้โควิดอ่ะ ใช่ไข้ต่างๆก็เป็นได้
อืม
อ่า
อืม ดูครับดูความสวยงามนะดูซ้าย
อืม
ดูขวานะครับมันก็ยัง สีออกชัดเจน
คือน้อย น้อยน้อยโรงพยาบาลนะที่จะตีไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกส่วนมากตีโควิดหมดอ่ะเออ ที่โรงพยาบาลนี้มันสงสัยไปหารายได้เข้าโรงพยาบาล
โอเคเรามันมี ยู เอส บี พอร์ตเดียวเนาะ ก็ถ้าใช้ Network LAN มันก็เสียบมาไม่ได้ เพราะมันมีอยู่พอร์ตเดียว
พอร์ตเดียวครับ
พอร์ตเดียวนะครับ
อืม ต้องหาอุปกรณ์แยก
ต้องหาอุปกรณ์แยกด้วย
ใช่
ที่เราก่อนนะพี่จะกลับแล้ว
อืมลำบาก
พรุ่งนี้แกเข้าก่อน เพราะพฤหัสแกต้องไปหาหมอ
ขอดู ซี พี ยู นะครับผม
จริงๆน่าจะทำก่อน
อืม ซี พี ยู Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสาม ยู ครับเอ่อแปด core สิบหก thread อื้อหือโอเคเออเต็มเต็มจอเลย นี่ แปด core สิบหก thread Memory สิบห้ากิก นะ
อืม
สิบห้ากิก เอส เอส ดี จี พี ยู เอ เอ็ม ดี อะไรไม่รู้จิ้มนี่ เอ เอ็ม ดี ไม่บอกรุ่นว่า แล้วรุ่นนี้ไม่รู้กราฟิกรุ่นไหน แรงแรงจีจ๋าเลยนะ ดูดิ ดูดิ จิ้มปุ๊บมาปั๊บ
อืม
อืม speed สามสิบห้ากิกโอเค สวยงามตามท้องเรื่อง